สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคน มากินข้าวกับแม่บัว <coughs> ทอดปลาอีกแล้วค่ะพี่น้อง มาค่ะ ทอดปลาแดดเดียว มาเด้อทุกคน แกงอ่อมหมูใส่ผัก <coughs> ยังแหบคออยู่ค่ะ วันที่ 3 หมอนัด มื้อนี้บ่หนาวแฮง แต่ว่าช่วงเช้าน่ะหนาวอยู่ค่ะ ได้ก่อไฟ พอไปอาบน้ำออกมา ทำนู่นทำนี่ก็ไม่หนาวมาก เลยถอดเสื้อค่ะ แต่เอาอัน <coughs> ผ้าห่มพื้นบางๆ มาคลุม ถ้ามันเย็นแฮงก็สิเอาคลุมลงเลิก มาค่ะพี่น้องทุกคน ทาง YouTube ทางแฟนเพจ ทาง Facebook ทาง TikTok มากินข้าวกับแม่บัวค่ะทุกคน น้องแหม่ม มากินแกงหมู แกงอ่อมหมู มากินทอดปลา มาค่ะน้องนาริน <coughs> ทอดปลาโจก <coughs> ปลาโจกเนี่ยเพิ่นว่าลาบแซ่บกับนึ่ง เอามาทอดมาปิ้งบ่แซ่บ ปิ้งก็แซ่บอยู่ แต่เอามาตากแห้งไม่แซ่บ เพิ่นว่า เนื้อมันไม่หวาน เนื้อมันไม่แซ่บเหมือนปลาตะเพียน มาค่ะแม่อ้อม พี่พร น้องนาริน น้องวี กินข้าวกับแม่ พี่นุช พี่นุชหวานมณี อยู่ทางฝั่งธนเด้อ พี่นุชหวานมณี ลาวหักมาแต่ทางอันนั้น แม่บัวลาวบ่ค่อยเบิ่ง มันมาแต่ทางไลน์ ลาวบ่ค่อยมาทางไอ้ห้องแชท พี่นุชหวานมณีก็แสนดีกับแม่บัว ตอนน้องจ๊อบป่วย ก็โทรมาถาม แม่บัว ขอช่วย 500 แม่บัวก็โอนไปให้น้องจ๊อบแล้ว เป็นค่ายา นงนุชหวานมณี อายุเพิ่นก็ใกล้สิ 70 แล้วล่ะ แต่เพิ่นชื่นชม ชื่นชมคู่แม่บัว แต่ไม่เอาแฟนอีก เพิ่นว่า แต่